ใช่ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ ผีฆาตกรไก่ที่จิกเด็กตายบนปากโอ่งหรือมันมีอีกสมญานามก็คือ ผีไก่แจ้ โดยในคลิปนี้ผมกับไอ้เป๊กเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากผีไก่แจ้ตัวนี้ให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเอาเราไปทำไก่ทอดนั่นเองนะครับทุกคน ทั้งๆที่ตัวมันเป็นไก่นะมันไม่เอาตัวเองไปทำด้วย อุ๊ยมาแล้วทุกคนเราอยู่ในห้องอะไรไม่รู้โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย โอ้ แล้วทำไมภาพเป็นแบบนี้วะเนี่ยอะไรอ่ะทีวีอ๋อนั่งได้ครับทุกคน
ครับ
ฮะกูต้องเติมเหรอเอาละเอาละทุกคนง่ายๆเลยนะโดยเนื้อเรื่องก็จะมีไอ้สองคนนี่นะครับที่กำลังหางานทำอยู่โดยมันก็ได้งานที่ร้านไก่ทอดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เจองานนี้ผ่านโฆษณาในทีวีและงานที่ทำเนี่ยก็จะเป็นกะกลางคืนประมาณนี้ประมาณนี้ใช่มันเป็นงี้จริงเว้ยก็เอาหน่อยก็แล้วกันนะไหนๆผมก็ได้พูดแล้วฝากหน่อยนะครับอ้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ใช่แล้วผมก็มีระบบ donate ด้วยนะครับทุกคนใครที่แบบสงสารนะเออแบบผมตอนนี้ก็เริ่มสถานการณ์เริ่มย่ำแย่นะครับเออใครที่แบบ donate ได้ก็ช่วยหน่อยนะครับช่วยได้นะครับแค่ห้าบาทขึ้นนะครับห้าบาทเออเปิดสร้างรายได้ YouTube ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ยโอ้โหแบบรู้สึกแย่จัดเลยอะทุกคนนะก็สนับสนุนกันได้นะเออไม่ได้บังคับนะไม่ได้บังคับนะแต่แต่แต่ถ้า donate ให้ก็ดีเออไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับแต่ถ้า donate ให้ก็ดีก็ดีเออไม่ได้บังคับนะเออแต่ถ้า donate ให้ก็ดีก็ดีนะโอเคนะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้พรุ่งนี้ตอนกลางคืนไปหาร้านที่ร้านเขาเอา
อ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้โห
ถึงพรุ่งนี้แล้วเหรอนี่อุ้ยรถคนเก่าเลย อุ้ย
อุ้ยมีรูปปั้นด้วยอุ้ยผู้พันซันเดอร์
นี่ นี่งานเลย
<laughs> ต้องคุยกับคนไม่ไม่คนไร้บ้านนี่ <laughs> คนไร้บ้าน <laughs> คนไร้บ้าน
เออ มันเฉยโฮมเลยเนี่ย
<laughs> โอเคเราเข้าร้านกันดีกว่านะ ไปละเราต้องไปทำงานกันสิโอ้โห แล้วดูภาพโคตรน่ากลัวเอ้ยหวัดดีเพื่อน
เดี๋ยว อ๋อนี่ไงไอ้พลอย
หวัดดี เออฉันคุยโทรศัพท์เกี่ยวกับงานที่โฆษณาในทีวีน่ะใช่แล้วนั่นฉันเองคุณสามารถเริ่มเปลี่ยนได้แค่เข้ามาใกล้ห้องครัวคุณมาถึงในเวลาที่เหมาะสม
เออมันบอกให้ลืมมันซะเออเดี๋ยวนะ
อืมโอเค <laughs> มันแปลมั่ว
อ่า ไปดูแลก่อน
ไปละเจมไปละเอาล่ะเราต้องทำงานนะครับทุกคนเอ่อไหนวะ
ใช่ครับเราไม่เลือกงานนี้แล้ว
มีปืนด้วยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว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 
ไปจ่ายไม่จ่ายมันก็เติมเหรออะไรเนี่ย Robux เหลือซื้อเลย
ไปไปไปทำงานดีกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนเว้ย อยู่ไหนวะ
นี่ผมได้ไปจ่ายมา ไอ้เหี้ยโคตรไม่คุ้ม เหี้ยเดินหลอกเหี้ยไม่สว่างเหี้ยเลย
ปีว่าทำไมโอ้โห เอ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามากูคุยเองกูคุยเองกูคุยเอง
ไอ้ ลูกค้าลูกค้า
กูกูบริการเองกูบริการเองฉันขอคำสั่งคุณได้ไหมได้ดิมาเลยสั่งมาสั่งมา
เดี๋ยว เดี๋ยว อยากได้บัคเก็ต
ขอไก่ทอดถังหนึ่งได้ไหม
หนังไก่หนังไก่
ได้ดีโอ้สี่ดอลลาร์ครับสี่ดอลลาร์ได้ได้ได้เฮ้ยเป๊กไปเตรียมมาไปเตรียมมาไปเตรียมไก่มาเตรียมไก่มา
ไก่ทอดถังหนึ่ง ลูกค้าเราแป๊บนะครับอันนี้พนักงานใหม่ห้องครัวอยู่ไหนเอสอยู่อ๋อมันบอกให้หยิบตังเข้าใส่อันนี้ก่อน เออนี่แล้วก็บอกว่า get food from freezer
อ๋อกูบริการนี่กูบริการเอง
นั่นไง ลุยไอ้ไก่ก็อยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วต้องปรุงอาหารตรงนี้โอเคครับเมื่อกี้รับออเดอร์ผิดเล็กน้อยนะครับ โอเคครับไก่ได้แล้วครับพี่เอาไปเลยนี่อ๋อ
ไก่นะครับนี่ครับโอ้ขอบคุณมากเลย
thank you ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆเด้อ
หยิบถือก่อนแล้วก็มาใส่
โอเคอ๋อโอเคโอเคเอาละ
เดี๋ยวเตรียมไก่มาเอาเราเอาไก่
เออเตรียมไก่มาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้ารอแป๊บนะครับเขากำลังเตรียมไก่มาว่าแต่คุณลูกค้าก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยลูกค้าไม่มีหน้าไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
ต้นตรง เลโก้น่ากลัวหมดเลยลูกค้าไม่มีหน้า
<laughs> ลูกค้าไม่โคตรน่ากลัว โอเคครับคุณลูกค้า
คุณลูกค้า แป๊บนะร้านนี้มีไฟไหม
เออไอ้เหี้ยไม่โคตรมืดอ่ะดูดิ
เดี๋ยวออกไปหาสวิตช์ไฟ
โอเค
เออมันบอกว่ามันมันเกี่ยวกับสัตว์แปลกๆที่อยู่แถวนี้
โอ้โหยาวเนี่ย โอ้โหที่นั่นผู้คนหายไปตรวจสอบไม่แน่ใจว่ามีความระมัดระวังอ้าวเหมือนจะมีเรื่องนะครับตอนนี้เฮ้ย
มันบอกว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัย มันมีเรื่องแล้วครับตอนนี้เอาไงดีอะพี่
ใช่จะเอาไม้กลอง
เดี๋ยวเกียร์ดีไหมเกียร์ก่อนหน่อยพี่
สลับข้ามพื้นโอเคอ๋อ
เอาบอกว่า
คือเขาคือเขาก็มาสั่งเหมือนกันแหละแต่เขาเล่าเรื่องให้ฟังไงว่ามันมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้อ่ะไม่น่าจะมีมั้งแถวเราอ่ะเราก็เป็นร้านขายไก่ธรรมดาเนาะทำงานตอนกลางคืนอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเปล่า
จริงจริง แต่ตำรวจน่าจะเป็นบ้าหรือเปล่าพี่พี่กินยาอะไรมา
ใช่ใช่น่าจะเป็นลุงคนนั้นหรือเปล่าเขาน่าจะสงสัยอ่ะโอเคครับได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าก็เอาไปนะครับโอเคเขาก็ไปแล้ว
แบบแรก
เฮ้ยทำงานกะดึกนี่ก็แบบ
เดโจ
เหนื่อยดีเนาะเนี่ย
คือชิว
เออชิวๆเลยชิวกายอ่ะ
ทำงานกับเด็กตัง
แล้วคือไม่มีใครมากินที่ร้านเราเลยเหรอแบบนั่งกินเอ้ยลูกค้ามาอุ้ยคนนี้เขาน่าจะรวยนะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนคนมีฐานะ
เฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้ว เหมือนเขาพูดไม่ค่อยคล่องครับไอ้น่าจะต่างชาติแน่นอนครับ
อ๋อแบบคนอืมต่างชาติอันนี้มันก็แบบอ๋อเป็นคนจีนอะไรเงี้ยเอออันนี้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นคนจีนเนี้ย
นี่อเมริกานะ
เอาไปเลยโอเคลาก่อนนะครับคุณลูกค้าเฮ้ยหน้าแปลกๆ <laughs> หน้าแปลกๆหน้าแปลก
เอ้ย เฮ้ย อยากได้ถังไก่ถังใหญ่เฮ้ยเฮ้ย
ๆฉันขอถังใหญ่เลยโอเคได้ครับจัดให้จัดให้จัดไปจัดไปโอเคครับขอไก่ถังใหญ่ชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งชุดหนึ่งโอเคคุณลูกค้าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
น่าจะซื้อหน้าเลยน่าจะซื้อหน้าบอกว่า
ยังไม่เจออะไรแปลกๆแล้วตอนนี้เราก็แบบอืมรอชิวๆไปรอจนถึงตอนเช้านะครับเฮ้ยต้องทำความสะอาดหน่อยแล้วอ๋อ
เออฉันต้องการทำความสะอาด
โอเค
การทำความสะอาด
ครับทำความสะอาดเลย
เออรู้ไหม
อ้าวเมื่อกี้ไม่เห็นเลยใครมาเอาอะไรมาทิ้งวะเนี่ย อ้าวนายก็ทำหมดแล้วนี่หว่านี่นี่เราทำเองเราทำเอง
ที่เออจะทำอะไรได้
เออเราต้องช่วยกันสิเพื่อนโอเคหมดละ
ช่วยกันนะครับนี่
หมดละหมดละเอ้าทิ้งไม่ได้
ว่า ว่าไม่น่าใช่
เอ่มน่าจะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคมาทิ้งต่อทิ้งต่อทำงานการดึกก็อย่างเงี้ยแหละครับก็ต้องขยันขันแข็งกันหน่อยเนาะ
ต่อตรงนี้ เออ ก็ดูถามเนี่ย
ไอคนที่อยู่ข้างในไอคนทำกะกลางวันไม่เอาไปทิ้งอ่ะนิสัยโคตรแย่เลยอ๋อโยนโยนถังขยะ
ไอ้ที่ ที่ เออแต่ละไม่ได้
โยนเฮ้ยไอคนไอไอลุงไอลุง
ไม่กล้านะผมตกใจหมดนี่แหละ
ไอคนไร้บ้าน
ไอ้ลุง ไอ้ลุงไอ้ลุง
มันมามาทำอะไรตรงนี้
ตกใจหมดไอ้ลุง
ไอลุงตกใจหมดดิ
โอ้ย
คุณทำให้ฉันกลัวนะรู้ไหม
กูตกใจลุงไอ้ลุง
ฉันกำลังเตือนคุณอยู่นะ
เออ ที่กำลังที่มาเตียนนายหนู
ทำไมคุณทำแบบนี้
ฉันกำลังมาเตือนนายนายหนูไอ้นี่พักอันนี้มันอะไรนะอ๋อเหี้ย
เอ้ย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 ไอลุงไอลุง โอเคฉันเห็นความกังวลของคุณ ไอลุงไปแล้วไอลุงไปแล้ว
เออลุงไปเลย
ผู้ชายคนนั้นเป็นคนแปลกมาก
ตามลุงเลย
เขาเป็นคนบ้า เอ้ยแล้วมันเดินกลับมาอีกทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้ลุงมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ ไอ้เหี้ยลุงนี่ไอ้เหี้ยลุงแปลกๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อวันที่สองครับคืนที่สองคืนที่สอง
เอา นี่ เอาที่สองผู้วันได้ยินลุงพูดอะไรเปล่าบอกว่าออกไปจากงานนี่อะไรทุกอย่าง
ใช่ ใช่เขาบอกให้หนีเราหนีออกไปอ่ะ
โอ้ลุงไม่พูดบ้าเลย
เพอเจอลุงหนีทำไมอ่ะงานดีเอองานดีได้เงินเยอะด้วยเนี่ย โอ้สวัสดีครับคุณตำรวจ
ลุงเปลี่ยนอีกอย่างก็ได้นะเออเนี่ย
เออสวัสดีครับคุณตำรวจครับอืม
ก็ตำรวจว่าไง
โอ้สวัสดีสวัสดีครับคุณตำรวจ
เออ
วันนี้จะรับอะไรดีครับ โอ้ ฮะสวัสดีตอนบ่ายฮะ
เออ
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs> เอ่อเด็กชายเขาต้องพูดเกี่ยวกับสัตว์เรื่องโกหกหรือ
คือแบบ
สิ่งที่เกิดกว่าสัตว์คุณเห็นอะไรน่าสงสัยหรือไม่ โอ้ถ้ามันไม่ใช่สัตว์ฉันจะเป็นอะไรนะและฉันไม่เห็นอะไรที่ต้องสงสัยด้วยคุณทำให้ฉันกลัวอยู่นะรู้ไหม โอ้เดี๋ยวต้องระวังแล้วนะคุณเห็นศพหรืออะไรน่าสงสัยก็โทรมาหาฉันได้เลยนะเอิมว่าแต่คุณสั่งอะไรครับ เออฉัน
ฉันไม่หิว
ไม่หิวเลยฉันแค่ให้ฉันกี่ไม้ก็พออ๋อเอาแค่ไม้เดียว
ฉันไม่หิว เอออยาก
เมื่อกี้เขาบ่นอะไรนะเฮ้ย น่าสงสัยมากๆเลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ลุงนั่นแหละ
ใช่ใช่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สัตว์เหรอผีหรือเปล่า
แป้งๆแล้วลูกค้าคนเดิมเลยเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> เป็นขยะอ่ะเราควรทิ้งอ่ะโอ้พระเจ้านี่มาอะไรกันโอ้ไฟไหม้
เราไม่ได้ โอ้พระเจ้า โอ้ยไปไหนไปไหน
ไฟไหม้
โอ้ยไปไหนหนีหนีหนีข้อหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
มันมันมีอันนั้นอยู่อ่ะมันมีมันมีที่ที่อันนั้นอ่ะที่ดับอ่ะ
ไปโทรหาเก้า
เอาหน่วยดับเพลิงมาละรู้สึกว่าที่คุณเรามาตรงนี้นี่อาจจะแย่ได้นะครับต้องระวังหน่อยนะครับคุณเผลอทำอะไรไม่ไม่คิดเลยอะครับเมื่อกี้เกือบไหม้แล้วนะคุณรู้ไหม
โอ้โห
โอ้ผมผมขอบคุณมากครับ
เรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ใช่เรายังไม่ทันทำอะไรเลยทำไมอยู่ๆไฟมันไหม้อ่ะบ้าไปแล้ว
เตาอบแล้วบนจอนต่อ
ใช่ใช่ใช่เออเตาอบมันน่าจะร้อนเกินอ่ะเพราะเมื่อกี้มันมันลวกแบบมันมันมันนึ่งไก่เร็วมากเลยเนาะเตาเผามันน่าจะแบบ
เตาอบแล้ว เออเตาว่าเตาอบร้านนี้ทำไมมันนึ่งไก่เร็วชิบหายเลย
ใช่ใช่
ให้ใช้ความร้อนเยอะนะ
มันน่าจะใช้ความร้อนเยอะจนมันไหม้อ่ะเออไม่น่ามีอะไรหรอกเอ๋อเขาบอกว่าไปที่รถของคุณคุณโอ้เอ้ยกลับบ้าน
เออ มันจะคิดว่าฉันลืมกุญแจ
ฉันคิดว่าฉันลืมกุญแจรถของฉันฉันต้องตามหามันอ้าวเออว่าแต่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายน่ะ
ลืมกุญแจ อะไรนะ
ฉันเตือนคุณแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะฉันเตือนคุณแล้ว
เจอคุณแล้วเออเจอคุณแล้วใครแกล้งอะไรเนี่ย
อ่า อ่าใครทำอะไรไอไอคนบ้าหรือเปล่าไอคนบ้าใช่ไหม
บ้าหรือเปล่า
เออ
บ้าผมบ้า
แต่ถ้ามันเข้ามาได้นี่มันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเราเราควรกำจัดนะเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ยเลือดพี่มาดูดิ
เอา เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีเฮ้ยเกิดการฆาตกรรมขึ้น
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แย่ละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอารอยเลือดมันมาจบตรงเนี้ย
หลังร้านเหรอ เฮ้ย คนบ้า
เฮ้ยคนบ้าโดนตาคนบ้าตาย
เฮ้ยคนบ้าตาย บ้าตาย
เอา
เฮ้ย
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 เฮ้ยคนบ้าตาย
นี่คืออะไร
เฮ้ย
ฉันต้องโทรหาตำรวจแล้ว
ไปมาโทรหาตำรวจ
มีคนตายมีคนตายโทรหาเลยโทรหาตำรวจด่วนมีคนตายเฮ้ยลุงลุง
โทรหาตำรวจแล้ว โทรหาตำรวจเลย
โอ้โหลุงหายไปกับพตาอะไรเหี้ย
หายตัว
ลุงหายไปแล้ว
ทำไมไม่ทำงานเอาโทรศัพท์ไม่ทำงานโทรศัพท์ไม่ทำงาน
อุ้ย เอา โทรศัพท์
เอา โทรศัพท์ไม่ทำงานเอา
เอา
หายแล้ว
แย่แล้ว
เอา เฮ้ยศพหาย
ศพหาย
เฮ้ย
มันก็หายไปเมื่อกี้
เอาศพหายเอาเลือดหาย
เอ้า
เออ เออคิ้วหายแล้ว
จะกลับบ้านเอาไม่ให้กูกลับเฉยเอ้า
ปิดประตูก่อนเลย
ตัดมาวันที่สามเลยเออตายในร้านเราเลยเอ้ยใครอะ
เออ หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าผู้สอบถามหัวหน้าแล้ว
เฮ้ยหัวหน้า คุยที่ไหน ฉันไม่เคยเห็นคุณอีก ฮะ
คุณไปไหนมาไปไหนมาหัวหน้า
ไปไหนมา เอาหัวหน้า ฉันป่วยและมีโน้ตอ่ะมันมันมันไม่ใช่หัวหน้าเราไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นใครไม่รู้สบายดีแล้วฉันจะกลับมาทำงานในตอนบ่ายอ๋อ
อ่ะ มันบอกว่าป่วย ก็เอง
อ๋อคนที่เราเห็นคนแรกน่ะเป็นพนักงานเหมือนกันเว้ยแต่แค่เขาแบบเขาลางานเออ
เอาพนักงานอ่ะเอาไอ้พอลี่
อาจจะนอนไม่หลับให้ดีขึ้นโอ้โหเมื่อวานเราเจอเรื่องโคตรสยองเลยอะเพื่อน
เอหัวหน้า
ถ้านายมาอยู่ด้วยบอกเลยว่าโอ้โหนายขวัญเสียเหมือนเราแน่ๆเลยอะเออ
ที่อยู่กับเราอ่ะ
เออเออไปเราไปทำความสะอาดกันดีกว่า ใช่คุณต้องเป็นหนี้ฉันด้วยเพราะคุณอ่ะไม่มาทำงานเลยไอ้
เออ
<laughs> โอเคทำความสะอาดกันดีกว่าเอ้ยไหนเอาเพื่อนมาช่วยกันดิเอามึงยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะมึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว ทีวันเครียด
ไหนมึงบอกว่าจะช่วยวะ
โคตรเหี้ยเลย
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลย
โอ้โหโคตรโดนกินบ้านกินเมืองเลยจำไว้นะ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  จำไว้นะไม่มาช่วยกันเนี่ย
เมื่อวานก็ป่วยไม่มา เดี๋ยวเที่ยวมาได้สองพันวันนี้ก็ไม่ทำอะไรอีกเป็นอะไรเออ
<laughs> ด่าตัวละครเลโก้ไอ้เหี้ย เรียบร้อยอ๋อโอเคครับคุณลูกค้าครับเรียบร้อยแล้วครับเอาไปเลยครับ
เออ
แล้วไอ้นั่นมันยืนอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะมึงมาช่วยกันทำงานดี
อร่อยเลย โอ้ยมันบิดนะนี่
<laughs>
เอาเขาได้ต้อนรับลูกค้าเขาได้ต้อนรับลูกค้าเออ
ใช่ครับเวลาเพื่อนทำความสะอาดเนี่ยเราก็ช่วยกันนะครับทำเวรห้องอะไรเงี้ยเราต้องช่วยกันนะอย่าเป็นเหมือนเลโก้ท่านนี้นะครับ
เออ
<laughs> อย่าเป็นเหมือนเลโก้ท่านนี้นะครับโอเคฉันควรโทรหาเจ้าที่คนนั้นอีกครั้ง ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออเมื่อวานเราไม่ได้โทรไงโทรศัพท์พังตอนนี้เราโทรติดต่อตำรวจ
เอาแล้วศพหายไงประเด็นอ่ะ ใช่รอยเลือดก็หายเราเราควรโทรอ่ะ
ส่งหายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จริงๆเออฉันลืมไปเลยเมื่อวานเรารีบกลับเลยนี่เนาะเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ส่งหายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออ เออเกิดอะไรขึ้น เออฉันไม่รู้ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับเอออ้าว
อ๋อ อ๋ออะไรเนี่ย
เอาอะไรอะ
เอ้า
เอาไก่เฮ้ยโอ้ไอ้เชี่ยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไก่มันมีไก่จับเรามา เฮ้ย
เฮ้ย ชื่อเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอา
อะ
อ่าตำรวจมานะโอ้เกี่ยวแล้ว
ตำรวจมาเอ้า นี่เราโดนจับแล้วเนี่ย ตื่นมาสลืมสลือไม่รู้อะไรเลย เอ้าไอ้ไก่
เออตำรวจยิงไก่ตำรวจยิงไก่
อยู่ๆไอ้ไก่ตัวนี้มันจับเรามาได้ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เอารีบๆออกรีบๆออกจากร้านรีบออกจากร้าน
ไอ้เป๊กมันอยู่ไหนเนี่ยขึ้นมาชั้นบนเหรอ
อยู่หน้าร้านอยู่ชั้นบนแล้วออกมาออกมา
มันขึ้นไปไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีกูก็มามา
กูไม่หวามันอยู่ในข้างใน
เออได้มีทางขึ้นอยู่เนี่ยแต่กูบั๊กไงเอ้ยมีทางขึ้นอยู่หน้าร้านไป้
กูขึ้นมาไม่ได เฮ้ยกูขึ้นไม่ได
เอ้ย้
กูขึ้นไม่ได้
เอ้ย เอ้ยโดนเกียร์
ขึ้นไม่ได้ กูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยกูออกไงอ่ะ
มันมีทางขึ้นอยู่ให้เราหา
ออกไงอ่ะ
กูลองหาบ้างกูลองหาแล้ว
อ๋อมีท่อเฮ้ยมีท่อระบายน้ำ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 
ทำไมกูอยู่บนร้านวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงออกทะลุกูทะลุออกด้านข้างแล้วมันมีมันมีที่ไปอยู่โอเคโอเคเราต้องรีบออกแล้ว
เดี๋ยวโอเค
ทางไหนอ่ะไอ้ผีไก่มันยังฟื้นแล้ว
อยู่หน้ารถอยู่รถอยู่ในรถ อยู่ในรถ
เฮ้ยทางออกอยู่ไหน โอ้โหอย่างมืดด่านอย่างมืด เฮ้ยมันออกทางไหนอ่ะอ๋อนี่ไงปีนได้โอ้โหรีบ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 เร็ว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 ไอ้ผีไก่โคตรน่ากลัวมันจับเรามาทำไมเนี่ยโอ้โห
เออจริงจริง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เหี้ยผีไก่โคตรน่ากลัวเลย
โอ้โหนี่ผีไก่โคตรน่ากลัว ออกมาได้แล้วโอ้โห
เฮ้ย
เอ้าคุณตำรวจครับ
นั่นมันน่ากลัวมาก
แป๊บขอพูดอันเนี้ย
อุ้ยนั่นมันโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย คุณตำรวจ
แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันตำรวจเออ
อ๋อ
เฮ้ยไก่แล้วเฮ้ยไก่ฆ่า
เอ้ย มันฆ่าตำรวจเอ้ยมันฆ่าตำรวจ
ไอ้ไก่ยีโอ๊ตไก่ยีโอ๊ตไก่ยีโอ๊ต
เฮ้ยผีไก่มันฆ่าตำรวจ
ไก่ยีโอ๊ตมันไม่ฆ่าแล้วโอ้โห
ไอ้ไก่มันฆ่าตำรวจไม่ไม่ใช่ว่ากูแล้วมาหาแล้วมาหาแล้วมาแล้วมาแล้วกูโดนผีไก่
โอ้ยกูตัวกูนอน ไม่เป็นไรกูมีรถรักกูเติมกูกูเกิดใหม่กูเติม
อ้าวกูตาย